เล่าไปเรื่อย เสือสมิง
ท่ามกลางผืนป่าลึกเมื่อเหยียบย่ำกันเข้าไปแล้วไม่มีอะไรจะเป็นที่น่าไว้ใจได้นอกจากคนที่ไปด้วยกันเท่านั้นเป็นสิ่งที่พรานทั่วไปจะรู้กันดี เพราะเคยมีพรานถูกสัตว์ป่าฆ่าตายไปแล้วหลายรายที่มักจะเกิดจากภาพลวงตาหรืออะไรก็ช่างที่ทำให้มองเห็นสัตว์ป่าที่อยู่ด้านหน้านั้นเป็นคนเข้าจนเอาตัวเองเข้าไปเป็นเหยื่อให้กับมันในที่สุด ทิดแรมเป็นพรานหนุ่มวัยสามสิบกว่าๆที่เคยมีประสบการณ์เข้าไปนั่งห้างกับพี่ชายเมื่อครั้งที่ยังเป็นพรานได้ไม่ถึงสามปีด้วยซ้ำและครั้งนั้นก็เป็นครั้งที่ไม่เคยลืมเลือนไปชั่วชีวิตเพราะว่าเป็นครั้งที่สูญเสียพี่ชายไปอย่างไม่คาดคิดก็คือขณะที่ทั้งสองพี่น้องยิงหมูป่าได้ในช่วงเกือบจะสว่างหลังจากที่พากันนั่งเฝ้ามาเกือบทั้งคืนพอฟ้าสางก็รีบพากันหามเอาหมูป่าย้อนกลับไปทางหมู่บ้านแต่ออกจากบริเวณที่นั่งห้างกันอยู่ไปไม่ถึงครึ่งกิโลก็ไปเจอเข้ากับพระธุดงค์ที่นั่งนิ่งอยู่ในกฎ ไม่รู้ว่าพระรูปนั้นเข้ามาปักกฎอยู่ตั้งแต่เมื่อไหร่เพราะว่าเมื่อวานตอนที่เข้าไปก็ไม่ทันได้สังเกตพี่ชายเห็นลักษณะท่าทางของพระรูปนั้นก็ชราภาพมากแล้วแถมยังมีสภาพร่างกายที่ผอมบักโกรกจนแทบจะเหลือแต่หนังหุ้มกระดูกก็ไม่ปานไม่รู้ว่าออกธุดงค์รอนแรมในป่ารอดมาได้ยังไงกับสภาพร่างกายแบบนั้น หากว่าจะออกไปรับบิณฑบาตที่หมู่บ้านก็คงจะต้องไปอีกเกือบสิบกิโลที่หมู่บ้านที่สองพี่น้องอาศัยอยู่และเป็นหมู่บ้านที่อยู่ใกล้ที่สุดในละแวกนั้นพี่ชายก็เลยบอกให้ออกไปอีกสักหน่อยจะได้ไม่อุจจาตากับหมูป่าที่ล่าเอาออกมาได้เดี๋ยวจะให้ทิดแรมเฝ้าหมูป่ารออยู่ที่นั่นก่อนตนเองจะไปหาผลไม้ป่ามาถวายให้กับพระธุดงค์รูปนั้นหลังจากนั้นพี่ชายของทิดแรมก็เดินออกไปหาผลไม้ป่าอย่างที่ว่าโดยที่ไม่ได้เอาปืนติดไม้ติดมือไปด้วยเดินหายไปแต่ตัวแล้วก็เงียบไปนานสองนาน จนตะวันเริ่มสายโด่งทิดแรมก็อดรนทนรอไม่ไหวเพราะรู้สึกว่าพี่ชายจะหายไปนานมากแล้วแม้ว่าอาจจะมีการสนทนาพูดคุยกันบ้างก็ตามอีกอย่างก็ระแวงสัตว์ประเภทกินเนื้อจะได้กลิ่นคาวเลือดขึ้นมาอาจจะเข้ามาทำให้ยุ่งยากซะก่อนก็เลยวางหมูป่าทิ้งเอาไว้ก่อนแล้วก็เดินย้อนกลับไปดูพระธุดงค์ที่ปักกฎอยู่เมื่อยิ่งเดินเข้าไปถึงก็แทบช็อกกับภาพที่เห็นเพราะว่าพระธุดงค์ที่สองพี่น้องเห็นตั้งแต่แรกนั่นจริงๆแล้วไม่ใช่พระหากแต่ว่าเป็นเสือต่างหากที่นอนหมอบอยู่เพราะไม่เห็นแม้แต่อัฐบริขารใดๆที่อยู่บริเวณนั้นเพราะหากว่าพระธุดงค์รูปนั้นเป็นเสือสมิงก็ต้องมีอัฐบริขารอะไรให้เห็นอยู่บ้างมันน่าจะเป็นเสือทั่วๆไปที่ทั้งคู่อาจจะตาฝาดไปเองก็ได้ที่ช็อกก็คือมันกำลังกัดฉีกกินร่างของพี่ชายที่นอนตายดวงตาเบิกถลนอยู่ ทิดแรมรีบยกปืนยิงใส่ไอ้เสือลายพาดกรนั่นจนล้มคว่ำ ไม่รอให้มันมีโอกาสได้ทำอะไรต่อจากนั้น รีบเปลี่ยนกระสุนใส่เข้าไปใหม่แล้วก็รีบเดินเข้าไปจ่อยิงเข้าไปที่หัวของมันขณะที่มันกำลังดิ้นกระเสือกกระสนอยู่แบบนั้นกระสุนระเบิดหัวกระจุยเลือดสาดกระจายเสือแก่ที่ดูแทบจะไม่มีเรี่ยวแรงก็ขาดใจตายสนิท พลาดท่าตรงที่พี่ชายของทิดแรมไม่ได้เอาปืนติดมือไปด้วยไม่เช่นนั้นคงจะไม่พลาดท่ากลายเป็นเหยื่อให้กับมันง่ายๆ หลังจากที่พี่ชายเสียท่าจนถูกเสือฆ่าตายในครั้งนั้น ก็ทำให้ทิดแรมระมัดระวังตัวมากขึ้น ไม่ว่าจะเจอเรื่องอะไรแปลกๆในป่าเป็นต้องยกปืนยิงเข้าใส่ไว้ก่อนทุกครั้งไม่ว่าจะเห็นตัวอะไรหรือว่าไม่เห็นตัวอะไรก็ตามถึงไม่เคยมีเหตุเพศภัยอะไรมาใกล้ตัวอีกเลย ช่วงเวลาหลายปีผ่านมาก็ยังไปเสาะแสวงหาวิชาอาคมมาใส่ตัวไว้หลายอย่างเพราะเกรงว่าจะไปเจอกับภัยอันตรายหรือว่าอาถรรพ์บางอย่างเข้าเหมือนที่เคยพากันไปเห็นเสือลายผาดก่อนเป็นพระธุดงค์ในครั้งนั้น ค่ำคืนที่นั่งนิ่งอยู่บนนั่งห้างใกล้โป่งที่นานๆจะมาสักครั้งด้วยใจจดจ่อเพื่อรอให้สัตว์ลงมากินโป่งและจะได้ยิงเหมือนทุกๆครั้งที่เข้ามาแต่บรรยากาศในค่ำคืนนั้นมันต่างกว่าทุกๆครั้งที่เคยเข้ามาอย่างบอกไม่ถูก แม้จะไม่ได้เข้ามาที่โป่งนั่นเพียงแค่ไม่ถึงสองเดือนเท่านั้น จำได้ว่ารู้สึกเหมือนครั้งที่พี่ชายตายแม้จะผ่านมานานมากแล้วที่ผืนป่าอีกด้านที่ไม่เคยเหยียบย่ำไปอีกเลย นั่งรออยู่จนเกือบสว่างสุดท้ายก็มีหมูป่าเข้ามาให้ยิงจนได้ก่อนที่ฟ้าจะสาง หลังจากที่นั่งเฝ้ารออยู่แทบทั้งคืน พอได้หมูป่าแล้วก็ไม่ต้องรอให้ฟ้าสางเพราะมองไปที่ฟากฟ้าฟ้าก็เริ่มแดงโล่ขึ้นมาแล้วก็เลยรีบคว้าปืนคว้าย่ามสะพายปีนลงไปจากนั่งห้างทันทีเดินลอบโป่งไปแบกเอาหมูป่านั่นเดินดิ่งกลับออกไปทันทีแบกเอาหมูป่าออกจากบริเวณที่นั่งห้างและโป่งนั่นมาได้สักราวสองกิโลก็จังหวะไปเห็นพระธุดงค์นั่งอยู่ในกฎเข้าแต่ว่าพระรูปนี้ยังอยู่ในวัยกลางคนไม่ถึงกับชราภาพมากนักมีลักษณะราศีอิ่มเอิบมากกว่าที่เคยเจอกับพี่ชายเมื่อครั้งกันนั้น แต่ก็ทำให้ทิดแรมชะงักเล็กน้อยไม่อยากจะเข้าไปใกล้และให้รู้ตัวเพราะไม่อยากจะยุ่งเกี่ยวด้วยจำได้เป็นอย่างดีไม่เคยลืมเลือนกับครั้งก่อนรีบเดินเลี่ยงออกไปให้ไกลไม่ได้รู้สึกว่ากลัวอะไรเพราะว่าตนเองก็มีวิชาอาคมอยู่บ้างปืนก็ยังถืออยู่ในมือเดินไปด้วยพร่ำบ่นวิชาอาคมที่ตนเองพอมีอยู่บ้างเพื่อป้องกันตัวไปด้วยแต่ก็เหมือนว่าทิดแรมจะไม่พ้นไปจากสายตาของพระธุดงค์รูปนั้น มีเสียงร้องเตือนดังมาจากพระรูปนั้นว่า ระวังเสืออยู่ด้านหน้านะโยม พอได้ยินคำว่าเสือทิดแรมก็รู้สึกสะดุ้งวาบเย็นชาสั่นสะท้านไปทั้งตัวแม้ว่าจะไม่ได้รู้สึกกลัวแต่เหมือนว่ามันจะกระตุ้นเตือนความจำที่เจ็บจี๊ดขึ้นมาหันไปมองก็เห็นพระรูปนั้นนั่งลืมตามองด้วยสายตาที่นิ่งและเรียบเฉยแต่ก็แฝงไปด้วยเมตตามากกว่าจะดูมีเล่ห์เหลี่ยมใดๆ ท่านพูดย้ำขึ้นมาอีกว่าที่ด้านหน้าเห็นมีเสือเพ่นพ่านอยู่ ทิดแรมก็ไม่ได้รู้สึกเชื่อแม้แต่น้อยเพราะหากว่ามีเสือจริงหลวงพ่อที่นั่งอยู่ก็คงจะไม่ได้มานั่งนิ่งแบบนั้นแน่คงได้กลายเป็นเหยื่อให้กับเสือไปแล้วก่อนที่ตนจะมาถึงเสียโดยซ้ำแต่ก็แปลกใจอยู่บ้างว่าพระรูปนั้นท่านพูดคุยได้แต่ก็ไม่รู้ว่าเป็นคนจริงหรือไม่เพราะหลังจากที่พี่ชายตายไปก็ไม่เคยเชื่อใจอะไรอีกเลย เมื่อเห็นว่าหลวงพ่อไม่มีทีท่าว่าจะน่ากลัวอะไรแต่ก็ไม่อยากจะยุ่งเกี่ยวอยู่ดีก็เลยรีบสาวเท้าแบกเอาหมูป่าเดินดิ่งหนีออกไปแต่ก็เดินดิ่งไปทางที่หลวงพ่อบอกว่าเห็นมีเสือเพ่นผ่านอยู่แถวๆนั้น ไม่สนใจคำเตือนเพราะไม่เชื่ออะไรทั้งสิ้นเป็นทุนเดิมอยู่แล้วยิ่งเดินเข้าไปก็เหมือนว่าป่าไม่เหมือนกับตอนที่ตนเองผ่านเข้าไป แต่ก็ยังมั่นใจตัวเองมากกว่าสิ่งใดๆและคงจะไม่หลงทางเป็นแน่จนไปเจอเข้ากับโป่งเล็กๆที่ก็ไม่เคยเห็นมาก่อนที่นอกจากโป่งที่ตนเข้าไปนั่งห้างเป็นประจำมาหลายครั้งแล้ว ก็เริ่มแปลกใจไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น หยุดตั้งสติมองสำรวจไปจนทั่วอีกทีเพื่อให้แน่ใจสายตาก็เหลือบไปเห็นกลดพระธุดงค์ที่อยู่เลยออกไปไม่ไกลก็ยิ่งแปลกใจเข้าไปใหญ่เพราะไม่เคยเห็นพระธุดงค์เข้าไปปักกลดอยู่ใกล้กันและพร้อมกันแบบนั้นมาก่อนก็เลยอ้อมออกไปอีกทางไม่อยากจะเข้าไปใกล้อีกเหมือนเคย เดินออกไปได้ไม่เท่าไหร่ก็เหมือนว่ามีบางอย่างตามไปด้วย หันกลับมาก็เห็นพระรูปเดิมที่ผ่านมาก่อนหน้านั้น เดินดิ่งเข้าหาไม่พูดไม่จาอะไร ตาจ้องมองไม่เหมือนกับตอนที่เห็นครั้งแรก ทิดแรมที่ระวังตัวอยู่ก่อนแล้วก็รีบยกปืนรอไว้ก่อนเพื่อความปลอดภัยพอร่างพระรูปนั้นมองเห็นปืนก็เกิดอาการชะงัก ทิดแรมก็ถามว่าท่านจะตามมาทำไม แต่ก็ไม่มีเสียงตอบรับมีแต่ท่าทางจ้องตาเขม็งเหมือนจะหาจังหวะพุ่งเข้าใส่ ทิดแรมเองก็ไม่ไว้ใจท่าทางแบบนั้นก็เลยรีบถอยห่างหนีออกไปเพราะไม่รู้ว่าพระรูปนั้นต้องการอะไรแน่ ยิ่งเดินหนีก็ยิ่งตามทิดแรมก็เลยไม่สนใจอะไรอีกนอกจากจะต้องทำให้ตัวเองไม่ตกอยู่ในอันตรายทิ้งหมูป่าลงแล้วก็ยกปืนสับไกยิงทันทีกระสุนพุ่งเข้าไปที่ร่างของพระรูปนั้นพอถูกกระสุนก็ถึงกับกระเด็นหงายท้องผึ่งแต่ก็กลับลุกขึ้นมาเฉยเหมือนไม่ได้รู้สึกอะไรและกระสุนปืนก็ไม่ได้ระคายผิวของพระธุดงค์รูปนั้นแม้แต่น้อยเมื่อเห็นว่ากระสุนไม่สามารถจะทำอะไรร่างของพระธุดงค์รูปนั้นได้ทิดแรมก็ตกใจเตรียมจะผละหนีออกไปจากบริเวณนั้นทันทีแต่ว่าพระรูปนั้นกลับเดินทื่อเข้าหาไม่ได้เกรงกลัวปืนอีกทิดแรมก็เลยเตรียมจะวิ่งหนีแต่ก็มีเสียงร้องตวาดดังขึ้นมาซะก่อนจนทำให้พระรูปนั้นชะงัก เพราะว่าเสียงที่ตวาดเหมือนจะมีพลังอำนาจบางอย่างก่อนที่จะมีเสียงฝีเท้าเดินสวบสวบใกล้เข้ามาพอเห็นร่างพระธุดงค์ที่โผล่เข้ามาอีกรูปก็เล่นเอาทิดแรมถึงกับร้องเหวอเพราะว่าพระทั้งสองรูปนั่นก็คือพระรูปเดียวกันนั่นเองหลวงพ่อรูปที่เข้ามาใหม่ก็บอกให้ทิดแรมรีบหนีออกไปเพราะว่าร่างที่เห็นนั่นมันเป็นเสือสมิงแม้ว่าจะไม่เชื่อใครแต่ทิดแรมเองก็ต้องเอาตัวรอดอยู่ดี รีบถอยออกไปตั้งหลักอยู่ห่างๆเพราะยังไม่รู้ว่าอะไรเป็นอะไรแน่พระทั้งสองรูปที่เหมือนว่าเป็นคนคนเดียวกันร่างที่ไม่ยอมพูดก็จ้องเขม็งเตรียมจะพุ่งเข้าใส่ก่อนส่วนอีกรูปท่านนิ่งเฉยอยู่ไม่ได้ทำอะไรพอร่างนั้นกระโจนเข้ามาเกือบจะถึงตัวร่างที่พุ่งกลับมากลับกลายเป็นเสือสมิงไปในทันตาเหมือนที่หลวงพ่อรูปนั้นท่านบอกว่ามันเป็นเสือสมิงจริงๆแต่มันไม่ทันจะทำอะไรท่านได้ก็กระเด็นออกไปซะก่อนทิดแรมรีบล้วงเอากระสุนออกมาลงอาคมเท่าที่มีอยู่ไม่รู้ว่าจะใช้ทำอะไรเสือสมิงนั้นได้หรือไม่อีกอย่างก็ยังไม่ไว้ใจหลวงพ่อรูปนั้นอยู่ดีเห็นท่านเดินดิ่งเข้าไปหาเสือสมิงที่ล้มกิ่งอยู่แล้วก็เอาไม้ที่ถือมาด้วยฟาดใส่ร่างของเสือสมิงนั่นที่ดูท่าทางว่ามันจะขยับตัวไม่ได้ซะด้วยซ้ำ ด้วยพิษของไม้อาคมของหลวงพ่อที่ฟาดเข้าใส่ทำให้มันดิ้นรนไปไหนไม่ได้ได้แต่แหกปากร้องคำรามลั่นอยู่แบบนั้นราวกับว่าถูกฟาดเข้าไปด้วยแส้เหล็กที่เผาไฟพอเห็นร่องรอยที่ถูกฟาดเข้าไปเป็นรอยไหม้ด้วยพร้อมกับสะเก็ดไฟที่กระจายออกมาหลวงพ่อท่านก็หยุดไปครู่หนึ่งเหมือนจะพูดคุยอะไรบางอย่างกับเสือสมิงนั่นก่อนจะหันมาบอกกับทิดแรมให้รีบไปซะแล้วท่านก็เดินย้อนกลับหายไปทางเดิมทิดแรมรีบแบกเอาหมูป่าเดินหนีออกมาจากบริเวณนั้นทันทีเพราะเห็นว่าเสือสมิงนั่นยังยืนแข็งทื่อตัวสั่นงันงกอยู่ดูท่าทางยังตกใจกลัวหลวงพ่อรูปนั้นอยู่ด้วย ออกไปได้ราวๆสักห้าสิบเมตรก็คิดว่าคงจะไปคนละทิศละทางแล้วทิดแรมก็เลยเบาฝีเท้าลงแต่จู่ๆก็มีเสียงฝีเท้าที่วิ่งไล่ตามมาอีกหันกลับไปมองก็เห็นเสือสมิงตัวนั้นกำลังพุ่งเข้ามาหาตกใจก็รีบโยนหมูป่าแล้วก็ยกปืนยิงสวนเข้าไปทันที กระสุนที่คราวก่อนยิงเข้าไปไม่เข้าแต่ว่าครั้งนี้กลับเจาะพุ่งเข้ากลางแสกหน้าเสือสมิงที่พุ่งเข้ามาเกือบถึงตัวก็หน้าทิ่มล้มลงไปนอนดิ้นพล่านเลือดสดๆทะลักออกมาจากรูกระสุนร่างเสือสมิงที่ผอมโซสุดท้ายก็แน่นิ่งขาดใจตายสนิท ทิดแรมสงสัยว่าทำไมหลวงพ่อรูปนั้นไม่ฆ่ามันตั้งแต่แรกแต่ก็ลืมไปว่าท่านเป็นพระผู้ทรงศีลถึงได้ปล่อยให้มันกลับตัวกลับใจเลิกฆ่าคนเพราะเห็นท่านพูดคุยอะไรกับมันอยู่คู่หนึ่งก่อนที่จะเดินจากไปแต่โดยสันดานของสัตว์ป่าหน้าขนมันไม่ได้รู้ซึ้งถึงว่าอะไรดีชั่วเพราะมันเป็นสัตว์นักล่าแถมยังเป็นเสือสมิงด้วยก็คงจะเคยกินคนเข้าไปแล้วหลายคนที่หลวงพ่อท่านเดินจากไปซะก่อนก็คงคิดว่าทิดแรมก็คงจะฆ่าเสือสมิงนั่นได้เช่นกันจะว่าท่านทำอะไรไว้ให้ด้วยหรือไม่ก็ไม่ทราบได้ท่านถึงได้เดินกลับไปก่อนทั้งที่ก็มาช่วยตั้งแต่แรกแต่สุดท้ายทิดแรมก็ฆ่ามันตายได้โดยง่ายโดยที่ตนเองก็ไม่ได้บาดเจ็บอะไรด้วยตั้งใจว่าวันรุ่งขึ้นจะย้อนเข้าไปกราบท่านสักครั้งหนึ่งเพราะก่อนหน้านั้นกลับคิดอคติกับท่านเอาไว้เพราะไม่เคยเชื่อใจใครมาก่อน และจะได้นำเอาอาหารคาวหวานมาถวายให้ด้วย แต่ว่าวันรุ่งขึ้นที่ย้อนกลับเข้าไปท่านก็หายไปแล้วหายไปพร้อมกับร่างของเสือสมิงที่เห็นเหลือเพียงแค่รอยเลือดทิ้งเอาไว้ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นและก็ไม่มีโอกาสได้รู้อีกเลยเพราะไม่มีใครจะมาให้คำตอบได้นั่นเอง
ไว้พบกันใหม่